ค่ะมาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะ วันนี้เฮาพาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดแลง ตลาดแลงอยู่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรค่ะเป็นนัดแลงนะคะนัดแลงมื้อวันของมื้อวันอังคารค่ะ ผักสดๆเลย มีฮอดนิ่มฮอดเผิงตอมอยู่พุ่น เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคนหลายหลายค่ะ อันนี้โซนนี่สิเป็นโซนอยู่ทางในนะค่ะตลาดบักใหญ่เด้อค่ะตลาดใหญ่คักใหญ่คักใหญ่แน่ ตลาดใหญ่คักเพราะว่ามันสิอยู่โซนใน ถ้าพี่น้องมาย่างเลาะตลาดแลง ผักสดสดเลย
ทำละ10 บาทเลยครับ20 3อย่าง50ครับผมได้นะครับ
เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ ตลาดนี่มันสิอยู่สองเดินเด้อค่ะเดินบักใหญ่เลยเด้ ปลาไหล
เดียวแล้วรถเจ้า
ปลาไหลสดๆเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ยาตัวนี้ครับ แล้วก็ยังกินครับ ก็ได้ปลาไหลเดี๋ยวผมซอยเลยครับ
พร้อมอย่างเดียวที่แม่ทำให้กินน่ะ
อยากกินปลาไหล
ปลาไหลอันนี้ปลานิ่น เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัด นิ่งสดๆเลย
ไม่เอาปะ บอก
เอาอยู่ครับ
ร้อยเดียวจ้า
คือพวกประมูลแบบไฟเขาตกชั่ว
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ต้องเก่งเรื่องไฟ ไม่ใช่ว่าจะเอาสักที
<laughs>
คือ เขาประมูลนะคนเขากับพ่อ
บรรยากาศตลาดแลงของค้าของขายของอยากของกินหลายคักพี่น้องค่ะ ภาพบรรยากาศตลาดแลงๆมาให้พี่น้อง อันนี้พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
บ้านเรา
ทั้งแห้งทั้งบ่แห้งแม่นบ่ตา
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวกับนี้ เด้อมาซื้อซอยแน่ แม่อยู่บ้านไหน
อยู่ขอนแก่นค่ะแม่ พริกสดๆเลย กลายมาหอมห่วยๆอยู่
บาทค่ะตัวใหญ่60ค่ะตัวเล็ก50บาทแซ่บๆได้ล่ะ คนหัวก็หนีหันเขาก็บ่กิน
อันที่ว่าไปใส่อันแกงอ้อมแกงยังตัวใด
ตัวนี้บ่นงตัวนี้นงก็ใส่
นงๆมันจังแซ่บ
แกงนะเวลาเขาแกง
เอาไหม
นงๆมันจังแซ่บ <laughs> นงๆมันจังแซ่บปลาแดก เอาต้องเอานงมันจังแซ่บ
ใส่แกงนี่คักเป็น
แม่นใส่ตำหุ่งก็แซ่บได้แม่คันมันนง
เอาตัวเล็กลายไปเฮ็ดจังซั่นน้ำตาลน้ำตาลได้เนี่ย
เขาอยู่นี่บ่
ปิ้งกล้วย ไม่จักบาทจ้าเนี่ย
10 บาทค่ะ
เอาสองไม้จ้ะ
ถ้าน้ำหรือแยกคะ
แยกโอ้ยลาดเลยจ้ะ
พอแล้วครับพอแล้วแม่หมด แม่หมดปากแล้ว
กล้วยปิ้ง
20 นี่เขาไม่ได้ปลาให้แม่โลนึง ปลากิโลนึง ทางไว้
กำลังย่าง
ใส่ถุงไหมครับ ใส่ถุงด้วย ใส่ถุงก่อน มันจะหกแม่ขี้มอเตอร์ไซค์มา
สวนกันอยู่
บักพริกเ
ข้าวเช้าบ่ข้าวแลง
โอ้ยดอกผักแม่
เอองาม
ส่งของกินเลยส่งแนวกิน
โอ้ยดอกผักแม่มาสดสดเลย FC ผู้ใดสนใจจ้ะผักสดสดเลย คะน้า
สดสดจากสวนค่ะ
สดสดจากปลูกเองบ่ค่ะ
จ้า
ปลูกเองขายเองเลย
ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเอง ปลอดสารบ่ค่ะนี่ผักปลอดสาร
ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ดูผึ้งเต็มเลย
มัดละเท่าใดล่ะค่ะนี่โอ้
10 บาท
อันละ10 บาท เดี๋ยว คนน้ำพองสนใจผักอยู่ สนใจผักกาดสดๆเลยค่ะค่ะ แม่ค้าเพิ่นปลูกเองแม่นค่ะ แม่ค้าเพิ่นปลูกเอง
ปลูกเองค่ะ
FC ผู้ใดสนใจผักสดๆ
สวยมาก
เอากำหนึ่งค่ะ ผักสดๆเลยปลูกเองขายเองสงสัยสิปลอดสารพร้อมมีหอดมิมหอดเพิงพร้อมคนค่ะ
มีโตเพิงพร้อม
มีตัวเพิงตัวมิมมาพร้อมเลยเพิ่นบ่ได้ขายได้ตัวพิมพ์ตัวเพิงนี่มันมานำซื้อ
มันมาเองค่ะ ตามมากินดอกไม้น้ำหวานค่ะ
มะละกอ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ